ทั่วโลกต้องตะลึงเมื่อดาวเทียมสอดแนมของสหรัฐอเมริกาจับภาพบางอย่างได้บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ภาพนั้นไม่ได้เป็นเพียงภาพของพื้นที่ป่าเขา หรือแนวชายแดนธรรมดาแต่เป็นภาพเคลื่อนไหวของสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะปรากฏขึ้นในเวลานี้ ข้อมูลจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่า ภาพดังกล่าวถูกบันทึกได้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และถูกส่งตรงไปยังศูนย์วิเคราะห์ข้อมูลของกองทัพสหรัฐอเมริกา เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ก่อนที่ภาพบางส่วนจะรั่วไหลออกมาทางสื่อออนไลน์ในต่างประเทศ และกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ภาพที่เห็นเป็นบริเวณพื้นที่ชายแดนตอนใต้ของประเทศกัมพูชา ติดกับจังหวัดสระแก้วของไทยมีลักษณะเป็นพื้นที่ป่าทึบแต่กลับปรากฏเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวเป็นแถวอย่างมีระเบียบคล้ายขบวนทหาร พร้อมแสงไฟจากเครื่องยนต์และสิ่งที่ดูเหมือนยานพาหนะทางทหาร บางช่วงยังมีควันหนาทึบพุ่งขึ้นคล้ายการทดสอบระเบิดหรืออาวุธขนาดใหญ่ ดาวเทียมอีกดวงที่โคจรผ่านในช่วงเวลาเดียวกันสามารถจับสัญญาณความร้อนสูงผิดปกติในพื้นที่นั้นได้อย่างชัดเจน ซึ่งสร้างความสงสัยให้กับผู้เชี่ยวชาญว่าอาจมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ทางทหารบางอย่างเกิดขึ้นโดยไม่เปิดเผย เมื่อข่าวแพร่กระจายหน่วยข่าวกรองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มเคลื่อนไหวทันที หลายประเทศเริ่มตรวจสอบภาพดาวเทียมของตนเองเพื่อยืนยันข้อมูล บางสำนักข่าวระบุว่าภาพที่สหรัฐอเมริกาจับได้อาจเกี่ยวข้องกับการซ้อมรบลับระหว่างกัมพูชากับประเทศพันธมิตรนอกภูมิภาค แต่สิ่งที่ทำให้โลกต้องช็อกคือ การวิเคราะห์เชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีภาพถ่ายระบุว่า ในภาพมีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่เพิ่งปรากฏขึ้นใหม่ภายในเวลาไม่กี่เดือน มีลักษณะคล้ายฐานปฏิบัติการใต้ดินหรือโกดังเก็บยุทโธปกรณ์ ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยเพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น ฝั่งรัฐบาลไทยแม้จะยังไม่ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวจากหน่วยความมั่นคงเผยว่า มีการตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติของทหารกัมพูชาจริงในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะบริเวณช่องจอมและอรัญประเทศ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมต่อทั้งสองประเทศ เจ้าหน้าที่ไทยจึงได้เพิ่มการลาดตระเวนและส่ง drones ตรวจการเพิ่มเติมในพื้นที่ เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่ชายแดนเริ่มรายงานเสียงระเบิดเบาๆและแสงไฟกลางคืนที่มาจากฝั่งกัมพูชา ซึ่งทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าการปรากฏตัวของกิจกรรมเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับการขุดค้นทรัพยากรใต้ดิน หรือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่กัมพูชากำลังดำเนินการร่วมกับประเทศมหาอำนาจ แต่สิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายไม่อาจมองข้าม คือข้อมูลลับจากดาวเทียมที่เผยให้เห็นยานพาหนะลักษณะคล้ายขีปนาวุธเคลื่อนที่ได้ ซึ่งไม่เคยมีรายงานว่ากัมพูชามีเทคโนโลยีลักษณะนี้มาก่อน หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาระบุว่าภาพที่จับได้เป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ แต่ยืนยันว่าการตรวจพบครั้งนี้เป็นสัญญาณที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ส่วนรัฐบาลจีนก็ถูกสื่อซักถามอย่างหนัก เพราะหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าฐานที่ปรากฏในภาพอาจเป็นโครงการที่จีนให้การสนับสนุนทางเทคนิค ทั้งด้านอุปกรณ์สื่อสารและระบบเรดาร์ขั้นสูง ในขณะเดียวกันชาวเน็ตทั่วโลกต่างพากันตั้งคำถามว่า เหตุใดพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจึงกลายเป็นจุดสนใจของดาวเทียมสหรัฐอเมริกา อย่างกระทันหันบางกลุ่มเชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เริ่มรุนแรงขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะหลังจากที่ประเทศมหาอำนาจเริ่มแข่งขันกันขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้ หลายสื่อเริ่มโยงเหตุการณ์นี้เข้ากับข่าวลือเรื่อง กองกำลังลับที่ถูกฝึกอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินในอนาคต มีรายงานจากสำนักข่าวอิสระบางแห่งในยุโรปว่า ภาพดาวเทียมดังกล่าวอาจเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทดลองเทคโนโลยีล่องหน หรือการซ้อมรบภายใต้สัญญาความร่วมมือระหว่างประเทศที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่ชัดคือมีการเคลื่อนไหวทางทหารในพื้นที่จริง และยังคงดำเนินต่อเนื่องในช่วงกลางคืน โดยใช้การพรางตัวอย่างแนบเนียน เมื่อภาพบางส่วนถูกนำมาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ ผู้คนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น หลายคนอ้างว่ามองเห็นแสงวาบคล้ายจรวดพุ่งขึ้นจากพื้น บางภาพยังแสดงให้เห็นเงาคล้ายเครื่องบินไร้คนขับขนาดใหญ่บินวนอยู่เหนือพื้นที่ นักวิเคราะห์ด้านเทคโนโลยีอาวุธระบุว่า อาจเป็นการทดสอบ drones ทหารรุ่นใหม่ที่มีระบบพรางตัวด้วยคลื่นเรดาร์ ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงนี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสมดุลกำลังทางทหารในภูมิภาค ท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้รัฐบาลหลายประเทศเริ่มเรียกร้องให้มีการตรวจสอบโดยองค์การสหประชาชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปสู่ความขัดแย้ง ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมากขึ้น หลายหมู่บ้านตั้งกลุ่มเฝ้าระวังในเวลากลางคืน และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด แม้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่า สิ่งที่ดาวเทียมสหรัฐอเมริกาจับภาพได้คืออะไรกันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆบนแนวชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา อาจเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่โลกกำลังจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้ และคำถามที่ทุกคนอยากรู้ในตอนนี้ก็คือ ภาพนั้นคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิภาคนี้หรือไม่ โลกกำลังจับตามองอย่างไม่กระพริบ เพราะบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในความเงียบ อาจเป็นสัญญาณของพายุครั้งใหม่ที่กำลังจะปะทุขึ้นในไม่ช้า